สวัสดีครับพบกับพวกเรา ครอบครัวนักตกปลา วันนี้เราก็มาตกปลากันที่ คลองซอมนะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรบ้าง มาติดตามชมครับว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรให้ชมกันบ้าง ไปกันเลยครับผม
แม่ จะดูป๊อกไล่กัด แหมกาดเปิดด้วยนะเมื่อกี้ เท่ากับตัวอยู่ในบ่อเรานั่นแหละแม่ ไล่ออกมาจากขอบฝั่งกัด3 ทีเลย สองตัวนะเมื่อกี้น่ะ เปิดดิ สองตัวไล่กัด ตัวเล็กไล่มาแล้วตัวใหญ่มันดักอยู่ข้างหน้า ไม่รู้มันเห็นเรือหรือยัง เอ้า แต่บ้านได้แล้วครับ1 แต้ม ปลาอะไรอะ กระสูบเหรอ มันป่วยยังไงอะ เหรอ โอ้กระสูบก็มีที่นี่ เปิดหมายใหม่ครับ โอ้ย แม่บ้านมาแล้ว แต้มแรก ผมยังไม่มีแต้มเลย
แต้มแรกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมปลากระสูบ ไซส์ใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมแต้มต่อไปกันเลยค่ะว้าย
เออ มันป่วยหรือเปล่า
ใหญ่อยู่นะเนี่ย
มันเลือดเหรอเลือดอะไรนะ
แต่ตรงนี้นี่
เลือดใช่ไหม
มันเป็นเหมือนเลือดเหมือนมันป่วยแหละนี่มันก็แบบ
เออปล่อยมันใช่ไหม
เนาะ
เออ เอาไปก็ไม่กล้ากินหรอก เอาปล่อยมันป่วย อ่ะมุดละ
ตรงนี้ก็มีอีกตรงที่แม่ตีไว้
ไปแล้วเออ
นะ
กระสูบ ใช่ไหม
ไม่ได้เอาคันกระสูบมาเห็นบอก
<laughs>
แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะกระสูบอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับพี่ไปตรงกลางดีกว่า
ไม่ใช่ไปทางนี้ ถ้ามันจะยาวไป
เผื่อได้กระสูบ อันนี้อะไร อะไรเนี่ย ข้าว ผัดพริกแกงไก่ เนี่ยอาหารเที่ยงวันนี้ ของแม่อะไร
แม่กะเพราไก่
<laughs> นั่งกินข้าวนะคนนึงอยู่บนฝั่ง คนนึงอยู่บนเรือ
จะผัดพริกแกงมันหมดเดี๋ยวก่อน
นี่ฮะ อีซิโก อาหารนักตกปลา เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายครับผม
โอ้ย เปิดไม่ขาดกู โอ้ที่ตั้งห้า ก็ปุ่ม มาเลยครับ มาเลยครับ มาแล้วครับ ย้ำอีก ย้ำอีกครับ มาครับ มาแล้วครับ มันกัดแบบดูดเข้าไปเลยค่ะ สุดยอด มันกัดลูกปลาอยู่ตรงซุ้มตรงนู้นนะคะ ซุ้มไผ่ตรงนู้น สวิงก็ไม่ได้เอามาค่ะ เป็นโทฟี่เลยนะนี่ สุดยอดปลาเกือบที โอ้หลุดพอดี โอ้
โอ้โหหลุด แม่งเอ้ยตกใจ ไม่ได้วัดเลยเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าวัดอยู่เลยนะเมื่อกี้ โอ้โหวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย วันหลุดแห่งชาติ เสียดายจริง เอาใหม่ครับ โอ้หลุดอีกแล้ว เชี่ย โอ้ย เซ็งเลย โอ้ย ใต้ซุ้มไผ่ มักมีตัว โอ้นั่นไงนั่นไงมักมีตัว กัดผิด กัดที่ไม่รอดโอ้กระสูบ โอ้โหกระสูบใหญ่ โอ้โหนึกว่าชะโด กัดขาเตะ อือหือตัวนี้ ยอดจริงๆฮะ มาแล้วแต้มแรก โอ้โห กัดผิดนะทีแรก กัดไม่โดน แล้วทีนี้กาดมันเปิดอยู่ ผมรีบตีซ้ำไป กัดอีกครั้งนะโอ้ย รอดแห้วเพราะกระสูบ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ใจเย็นๆ อึ๊บ เต็มเต็ม ลงไป โอเค โอ้ยซิปก็ไม่ได้รูด พอแล้วพอแล้ว คุณถูกจับแล้ว แรงดีจริงๆ โอ้โห โอเคครับ ตามชมแต้มต่อไปกันครับผม นี่ไง โอ้โหกระสูบอีกแล้ว เฮ้ยชะโด ป๊อก มาเลยทีนี้ ยกเลย แต้มที่สองครับ แหมหลังจากที่หลุดมา กระจุยกระจายครับวันนี้ มีแต้มแล้วโอ้ย ลงกล่องไปเลย ลงไปอยู่กับกระสูบไปเลย อ้าวเรือ อันนี้ เดี๋ยวจะปลดให้ โอ้ย แรงดีจริงตัวแค่นี้ ไป หายเหนื่อยแล้วทีนี้ <laughs> โอเคครับติดตามชมแต้มต่อไปกันครับผม โอ้โหหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วจ้า วันหลุดแห่งชาติอีกแล้วโอ้โห น่าจะ ชะโด มีหลายตัว ถอยก่อน ตกใจ เรือมาใกล้เกินไป แม่งเหยื่อตกปุ๊บกัดเลย เชี่ย กาดไม่เปิด มันอยู่กันกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหโหชิบเป่ง อย่าติด ตามมาถึงเรือแล้วเมื่อกี้ หมายนี้ ต้องมีมาซ้ำแน่นอนครับ กัดยังไงกัดไม่โดน นี่ส่งซะเลยนี่ โอ้โห3 ตัว 3 ตัวครับ ยกก่อน โอ้โหตัวนี้ โลเปล่า โอ้โห มันอยู่กันใต้นะ เดี๋ยวเพิ่งปลอดภัยไว้ก่อนโอ้โหตัวนี้น่าสงสารทะลุตา แต่ว่าจะไปเลี้ยงซะหน่อย สงสัยตัวนี้ต้อง เอาไปทำอาหารนะครับตัวนี้ ทะลุตาเลย โอเคฮะเดี๋ยวตามชมแต้มต่อไปกัน กัดไม่โดน แม่งกัดไม่โดนเหยื่อ เห็นเรือยัง โอ้โห กัดไม่โดน วันนี้จริงๆ จริงๆต้อง5 แต้มอย่างต่ำนะวันนี้ เฮ้ย
เมื่อเช้าตีฝั่งข้างบนนะครับ เมื่อเช้านี้ตีอยู่ฝั่งข้างบน ส่วนช่วงบ่ายก็ ยกเรือข้ามฝายมาลง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับลูกสาวแล้วครับ ตายไหม
ยัง
โอ้โห
มันใหญ่นะ มันใหญ่กว่าตัวอยู่
ดูครับ ตัวนี้ ไม่ได้ชั่งอยู่ตรง
หน้างาน
ไม่ได้ชั่งอยู่ตรงในห้วยซอมนะครับตรงหน้างานชั่งไม่ได้เพราะว่า ต้องรีบกลับมารับลูกสาวครับ ตายไหมไม่น่าจะตายโอ้ไม่ตายมันกระดิกอยู่อ่ะลองชั่งดู
ไม่ตายไม่ตายนี่
ได้ไหม
ได้
โอ้โหเอาไปเทียบกับตัวแม่สิ
ดู
เทียบกับหน้าเทียบกับหัวนี่ โอ้
ใหญ่มากอะ
เอาเครื่องชั่ง เกาะกับเชือกแหละเกาะกับเชือกแดงอ่ะ เอาไป
เดี๋ยวดูสิ
จับ กี่กิโล
เอ้าทำไม
ไม่ตรง
มันไม่นิ่งวะ ได้แล้วได้แล้ว
เท่าไหร่ 3.57 กิโล
ใหญ่มาก ตัวใหญ่ที่สุดของปีเลยเนี่ย
โทฟี่
มันโทฟี่ไปเลย
โทฟี่ของน้าฝนครับตัวนี้
โอ้ย ตาย
เอาลงบ่อ
ลงบ่อ
อย่าไปกัดน้องๆนะ
ไม่เหลือ
มีน้องๆอยู่3ตัว ยาวเท่ากับ กระเบื้อง2แผ่นอะ
เอามันจะไม่น็อกน้ำเหรอ
ไม่น่าหรอก
น้ำมันเย็นนะเนี่ย ไปลูกไป น้ำมันตื้น
วันนี้พ่อตกปลาได้3ตัวแม่ตกปลาได้2ตัว อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย